เอาเอาเอา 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 เอา เอา ตื่นเช้ามาก็ซัดกันแล้วนะครับ เอา เอาแข่งกันแข่งกัน ซัดแข่งกันนะครับตื่นเช้ามา เอาเอา เอาเอาเอา เอา เอาเอา อ่าตื่นเช้ามานะครับมาฟังเสียงนกเขาโยกแข่งกันนะครับ มึงก็แดกอย่างเดียวนะ แดกกับกัดคนอื่นนะไม่มีไม่ได้เคยได้ร้องนะครับเมื่อก่อนน้องร้องเก่งมากนะครับ เดี๋ยวต้องเอาแยกนะครับ มีสามจุกนะครับ สามจุก กุ๊กกุ๊กกรูเห็นไหมสามจุกนะครับแล้วก็มี จุกกรู แล้วก็จุก นี่สามจุก สามกรุก กุ๊กกุ๊กกรูนี่สามกรุกสามกรุก อ่าอันนี้สามนะครับสาม เดี๋ยวฟังเดี๋ยวสักพักก็โยกเหมือนสายันเองนะครับ อ่าอันนี้สองนะครับ กุกรูกุกรูนี่สองแล้วนะครับ เขินเขินเขิน เอาเอา โยกกันมันมากนะครับ อันนี้ก็คือสาม กุ๊กกุ๊กกรูสามนะครับ อันนี้จ้องแล้วจ้องแล้วเดี๋ยวพอกินข้าวแล้วจะโยกบนสายันนะครับ